โอ้ยปิดเยอะว่ะเฮ้ยเริ่มเอาแล้วว่ะโอ้ยที่เอ็กใส่ให้แต่ตรงนี้ไม่เห็นใส่กูเลยสัตว์ ฮัลโหลบ้านเหนือ มายิงข้างบนเดี๋ยวโดนแทง
ไม่น่ามีคนอยู่ครับในนี้
น่าจะประชุมกันอยู่ป่ะ ประชุมลุมด่าอยู่โตะ
มี <laughs>
ขอบคุณเดมอนไลท์ด้วยนะครับคุณน้องชายตี
ไอ้วุฒิน่าจะเละอะ
ไม่มันมันต้องเป็นวิธีการครับ
เพราะว่าเราจะสองฝั่งไม่ได้เราต้องคิดเป็นแบบแผน ถามเราเสียศักดิ์ศรีไหมเราอาจจะเสียแต่ศักดิ์ศรีมันไม่มีค่าครับเราต้องคุยก่อน เพราะว่าจุดประสงค์ของเราไม่ได้มาตีบ้านเหนืออยู่แล้วเราต้องพูดกับเขาให้เคลียร์
เข้ามาแล้วลุง
เปิดตู้ให้ผมหน่อยดิ
เฮ้ยเรียกคนบ้านเหนือให้หน่อย
เอ๊ะ
หัวหัวย่าหัวหน้าหมู่บ้านอ่ะ
ครับลุง ครับลุงได้ครับ
เขาไม่เปิดให้เราเข้าไปแล้ว มันไม่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
<laughs> ผมชอบว่ะ มันดีว่ะ
ถ้ากูจะทำอ่ะกูทำได้กูกระดิกนิ้วทำให้บ้านบ้านเหนือแตกกูก็ทำได้
ใจเย็นลุง เราก็ร่วมสร้างกันมานะครับ
เออกูก็เลยไว้นี่กูเลยถึงมาคุยนี่ไงยอมทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อมาคุยเลยน่ะ
ที่ผมมันเลยที่ใส่นะหมวกกันน็อกใหม่เย็ดแม่
มันอยู่บ้านบ้านไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
มันใต้มันอยู่มัน
อยู่บ้านใต้
บ้านใต้เออ
ใต้มันอยู่มันใต้มันอยู่มันใต้
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
หืมเก็บยาว
ถ้าแม่งล้มเมื่อไหร่นะกูจะบอกเลยที่มึงใส่ชุดดำมาตอนแรกกูคิดว่ากาเบาที่ไหนได้กาจอกไอสัตว์
ๆหืม
แหมลุงกูปากดีเหลือเกิน
โธ่ ลุงตอนผมเหลือไอ้วุฒิอยู่สองคนแม่งอยู่กันสี่คนแม่งยิงสิบนัดอะโดนนัดเดียว สัตว์นึกว่าแม่นที่ไหนได้ฟาร์มกระสุนเก่ง
โอ้ยเขายิงกันยับเลยข้างในมีอะไรมานะไอ้วุ้นว่ายี่วุ้นแน่ว่ายี่วุ้นแน่เลย
ใช่
น่าจะเฮียวุฒิแหละดูทรง
กูไอ้วุฒิร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้วเสียงตีนโคตรเยอะเลย
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีฮะ
มากันยังอ่ะใครหัวหน้าตอนเนี้ยไอ้ตีเหรอ
ใช่ครับ
ฮะใครหัวหน้านะ
ไม่ใช่ไม่มีไม่มีหัวหน้าตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย
อ๋อใครจะคุยกับ
พี่สมชายไม่อยู่ลุง
ใครอะ
ใครจะคุยอ่ะ
ใครไม่มีใครคุยอะไม่มีใครมาคุยอะครับไม่มันไม่มีใครมีใครยศสูงก็สมชายมันคุมนี่
หืมมึงไม่ใช่เหรอเขาเลื่อนให้มึงแล้วดิ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ยอมรับ
แล้วใครจะคุยอ่ะ
ลุงก็บอกเลยเดี๋ยวทุกคนก็รับรู้หลายๆหูเดี๋ยวไปบอกสมชายให้
อ่าฮะ
อืม
ทำไมพวกมึงมาตีหมู่บ้าน homeless อ่ะ
ไม่ได้ไปตีนะจะไปคุยด้วยครับ
เอาเหรอ
ใช่
อ่า
มากันเยอะหน่อยขออ่า
อ่า
มาคุยขนาดนั้น
คือกูอ่ะจะตีบ้านใต้แต่ตอนนั้นอ่ะมีคนบอกว่าตรงนั้นอ่ะบ้านใต้กูเลยใส่หมดเลยไปโดนพวกมึงใช่ไหมล่ะ
หมดเลยครับพวกวัวตายหมดเลย
อาติผมผมผมบอกเขาไปแล้วคนที่โดนอ่ะผมอุ้มเขาผมบอกว่าผมเปิดวงหนึ่งนะ
ไอหัวขาวด้วยผมก็บอก
ผมพูดแล้วว่าผมขอโทษนะคือตรงนี้ผมทำไปคือผมตั้งใจจะมาทำบ้านใต้แต่คือมันไปโดนเขาก็โอเคลองไปถามดูมีคนผมพูดจริงๆอ่ะ
เขาบอกห้ามจำอะไรไม่หรอตอน
เออใช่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 
อ้าวเหี้ยห้ามจำเหรอ
เขาห้ามจำ
ห้ามพูดห้ามจำ
อันนี้จำใหม่นะ
ตอนนี้
ไม่พูดได้แต่ห้ามไอคนไอคนตายห้ามจำ
เออ
ใช่เหรอ
แล้ววุฒโตก็มาแทงคนในคุกเละเลยเมื่อกี้
เปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยวเข้าไปบอกมันให้
โอเคจะได้รู้ไว้โทษทีอะเด
หรือว่ามึงยังจะมีเรื่องกับกูอยู่กูก็ไม่มีปัญหานะกูไม่อะไรกูรับได้เสมอ
ก็แค่แค่งงไงว่าทำไมมาคุยมาเยอะจังวะ
เออ
เพราะตอนแรก
ยังงงเลย
ไม่เพราะว่าตอนนั้นนะเพราะไม่เพราะ
ก็ไปถึงไอ้วิลลี่ไอ้เหี้ยนอน
ก่อน
กลางถนนเลย
ไม่ใช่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 
ไม่ก่อนพวกเจ๊มามันมีพวกบ้านใต้มาก่อนห้าคน
ใช่ผมก็เลยต้องยิงไว้ก่อนมันมีบ้านใต้บุกมาเลยยิงมามาใส่เลยอ่ะ
บอกให้ไปคุยก่อน
ไม่ร้องคุยมึงวิ่งมาเป็นยี่สิบคนไอ้เหี้ยร้องคุยกูไม่ให้กูไม่หนีกับเหี้ยแล้ว
ไม่ลุงมันไม่ได้คุยมันมันยิงขึ้นมาเลย
ไม่เรายิงเขาก่อนกูเปิดเขาก่อนก็กูไม่รู้กูไม่รู้ไง
ผมคิดว่าวิ่งกลางถนนอยู่เลย
ก็ที่เราเปิดเพราะอะไรไอ้เหี้ยก็เราโดนข้างในอ่ะกูกันไว้ก่อนอ่ะ
แล้วบอกว่าลุงบอกไอ้วุฒิให้หยุดก่อนดีกว่าครับว่าเมื่อกี้เสียงปืนลั่นมากเลย
รู้แล้ว
แม่นนักนะเอาข้าวผมขาหักเลยเอาข้าว
ไอ้ช่วยมันก่อนได้เต๋ไอ้กูกูมียากูมียาเดี๋ยวกูช่วยมันเองไอ้วุฒหยุดก่อนนะ
ไอ้วุฒิมึงพอแล้ววุฒิ
ลุงไม่ต้องช่วยผมลุงพี่เขาบอกเขาจะเอาผมคาตีเขาใช้เมคิดให้หมดตู้ผมนอนได้ลุง
ไม่มึงมึงจะไปทำลายของบ้านเขาทำไม
ก็เขาอยากเขาทำอย่างนี้กับผมเองอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจแทงแฟนเขาด้วยอ่ะผมแค่ตั้งใจจะแทงคนทั้งหมดที่ผมเกิดมาแค่นั้นเอง แต่มันไปโดนแฟนเขาอ่ะแล้วเขาก็แบบว่าจะใช้เมคิดใส่ผมมาผมยอมนะผมอยู่ได้ทั้งสามวันอ่ะ
ก็แล้วแต่แล้วกัน
กูได้หมดอ่ะ
เอาไงอ่ะ
ยังไงก็ได้นะว่ามาเลยพูดมาเลย
ได้หมดครับ
ยังไงอ่ะ
ผมได้หมดครับ
อะไรยังไง
คุณรับได้เอางั้นก็คาตีนไปก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา ถ้าจะมา
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับพี่ติ๊กด้วย
ถ้าจะมาทะเลาะกันเองอ่ะ ตอนนี้บ้านใต้ยิ้มแล้วแต่ทะเลาะกันเองก็ได้ไม่มีปัญหา จริง
ๆใช่ยิ้มยิ้มยิ้มเยอะด้วยยิ้มแบบว่าแบบปลายปากอะฉีกถึงรูหูอะ กว้างจับ แมงของกูเละเมื่อกี้
จำไว้สัจจะไม่มีในหมู่โจรนะจ๊ะ
โอ้ย
เอา
เอาแทงไหมอ่ะ
เขาผมตอนที่สู้ครับ
สู้ตอนไหนอ่ะ
สู้ตอนที่ไปที่หน้าบ้านนะครับ
อันนั้นมาคุยไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นมาคุยก่อน
อ่า
ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว
เดี๋ยวที่นี่แตกเดี๋ยวรู้
เอา
เอาเขาพูดดีกว่าฉันลืมโทษทีครับ
คือก็ไม่ต้องคุยแล้วเอาเด้
จะแทงพวกกันเองไหมอ่ะ
เฮ้ยเจลเจลเข้าคุกดิ
ไม่ไอ้นี่ไม่ใช่พวกเราไอ้นี่มัน
คนนี้เหรอ คนนี้ต่อยอ่ะคนเนี้ย
ใช่เนี่ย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 ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อยากเล่นต้องได้เล่น
ไม่ได้พูดเลยนะช่วยพวกเรา ชุบ คนที่ตายให้หมด ไม่ใช่ นี่นะ
ไม่ไม่
ชุบพวกชุบพวกเรา
พวกเราไม่เฮีย
อุ้มแล้วก็ชุบ
ผมอุ้มไม่ได้เฮีย
เร็วๆ
safe zone อุ้มไม่ได้ครับ
อุ้มไม่ได้ครับ safe zone
เอาเมดคิดมา
โคตรมันเลยนะ มันเกิน
อืม
หมดหรือยังพวกเราอ่ะ
ไม่รอไม่โยงไม่โยง
คนนี้นะคนนี้ด้วยนะคนนี้ด้วย
อะไร
<laughs> ชี้ผิดคนหรือเปล่า
ชี้โอ้โห ชี้กันอย่างเงี้ยไล่กันออกเลยไหม
ไม่ไม่คนนี้แหละที่โดน ต้องชุบด้วย
ไหนอ่ะ
ก็ศพคนเปิดอ่ะคนเปิดเมื่อกี้ เนี่ยคนนี้
เราเราขังเขาไว้ในหมู่บ้านไม่ได้ใช่ไหม มีประขังได้นี่น่าจะไปออกหลายวัน
เหรียญเหรียญเหรียญกู
จูบจูบพี่ติ๊กก่อนนะ
บายบายเลดเอ็มเลยสัตว์
ไปไปตรงนู้นก่อนไปแล้วมาแล้ว
ถอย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 
เอาเด เอาเดเอาแล้วอ่ะเอาเดเอาเดเอาเดนักสู้เอาเดกูรู้แล้วใครมากูรู้แล้วใครมาไอสัตว์กูรู้แล้วใครมา
หล่อ
กูรู้แล้วใครมา
ดีขึ้น
กูรู้แล้วใครมา
ผมจะกดเกิดแล้วนะพี่ติ๊กถ้าพี่ไม่ชุบผมว่า
เอาเหรอใจเย็นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเอาเบ็ดชิดแป๊บ
จะบอกอยู่ไม่ต้องพูด
เออกดเกิดได้แล้วนะเนี่ย
อ๋อเหรอ ไม่ทันแล้วกู
เนี่ยผมรอเนี่ยรอเนี่ย
โดนเขาปั่นละพี่ติ๊กอะไปเถอะโตะหรือไม่กดไปเกิดเลย
ไม่เอาจะคาตีนเลย
โอ้
ตาจ่าเลยตาจ่ามีเปล่า
เออมึงไปคิดหมดอ่ะตอน
ผมเป็นคำพูดอะเด
อันนี้ผมมา save ให้
พูดแล้วเป็นคำพูดอะเดไม่เคยมีคำพูด
แล้วนะ
ว่าไง
เฮ้ยมีอะไรกันอ่ะ
และกูก็ไม่ได้อยู่พวกไหนด้วย
ไม่รู้คุยไปคุยมานอนกันหมดเลย
เหลือสิบสองนาทีแล้วพี่ติ๊ก
ไปเกิดเลยครับไปเกิดเลยครับไม่อยากคุยแล้วครับ
เอาไว้เอาผมนาทีแล้วเหรอผมผมสัญญาเป็นสัญญา
ไอ้สัตว์
ก็มันแทงพี่กูให้กูทำยังไง
ใช่กูก็ไม่ได้
ก็มันแทงพี่กู
ใช่กู
มันแทงมันแทงมันแทงพี่ทำไมวะ
ต่อให้
ผมทำผิดไปลง
ไม่ผิดต่อให้มึงไม่แทงกูแทงอยู่แล้วตะกี้เนี่ยกูบอกให้
ผมเดินไปแบบพี่ติ๊กครับขอข้าวหน่อยไหมครับผมจะตายแล้วก็เข้าที่พุงเลย
ใช่เหรอ
ถ้ามึงไม่แทงกูแทงอยู่แล้วมึงไม่ต้องกลัวตะกี้เนี่ย เพราะกูแทงอยู่แล้ว
แค่พี่เข้าไปขอข้าว
เออขอข้าวจริงๆพูดอย่างเงี้ยพี่ติ๊กครับขอข้าวหน่อยได้ไหมครับผมจะตาย
ก็บอกแล้วก็มันแทงพี่ผมอ่ะไอ้ผมทำไงผมใส่ดิ ขอคุยดีๆไม่คุย
ตอนนี้ศึกสองด้านเลยอะเราอะ
ใช่
ลุง
ว่าหรือลุงอย่าหา
ถือว่าสนุก
เราเราเข้าหาบ้านตาแทนปะ
เอาเด้
เอาปะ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 ไม่คือไม่คือผมว่าพี่ไห่อะถ้าเกิดคุยกับพี่ไห่บอกพี่ไห่ยอมเว้ย
พี่ไห่ยอม
เออกูเดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวกูคุยให้ไม่มี
เออใช่ไหมใช่ผมว่าพี่ไห่ผมว่าพี่ไห่ยอม
มีเบอร์